สวัสดี สวัสดีทุกคนเร็ว สวัสดีทุกคนเร็ว นี่ไงสมมติ สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Muscle Mystery มหัศจรรย์พันธ์ป๊วด ป๊วด ก็หัวข้อในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องนิ้วโป้ง ข้อศอกนะครับ เจ็บแล้วทำยังไงดี ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับ De Quervain เนาะก็คืออาการเจ็บนิ้วโป้งเนาะแล้วก็ tennis elbow ก็คืออาการเจ็บศอกบริเวณนี้เนาะ อันนี้นะครับสองโรคเนี้ยก็ มันเกี่ยวข้องกันอยู่ระดับหนึ่งเลยเนาะก็ ในพนักงานออฟฟิศแล้วก็ในแม่บ้านแล้วก็แม่ลูกอ่อนอ่ารวมๆกันประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอาการเจ็บที่สองส่วนนี้ได้นะครับ ซึ่งการจะป้องกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการรักษาเนี่ยการเจ็บนิ้วโป้งแล้วก็เจ็บข้อศอกเนี่ยทำง่ายๆเลยสามขั้นตอนเหมือนเดิม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จัดโต๊ะ จัดโต๊ะอีกแล้วครับ ลิงก์เดิมคลิปเดิมกลับไปดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ขั้นที่สองนะครับก็ ขั้นที่สองนะครับก็ การถ่ายแรงนะครับ ก็คือข้อมือกับข้อศอกแล้วก็หัวไหล่เนี่ยมันต่อกันเนาะถ้าการถ่ายแรงดีเนี่ยแรงก็จะไม่ลงที่ข้อมือเยอะหรือข้อศอกเยอะก็จะไม่เจ็บทั้งข้อมือและข้อศอก ข้อที่สามครับเหมือนเดิมเลยออกกำลังกายให้มันแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวเรามาขยายกันเนาะขั้นที่หนึ่งนะครับจัดโต๊ะจัดโต๊ะสำคัญยังไงนะกับนิ้วโป้งกับข้อศอก เรามาดูกันก่อนอ่ะสมมติว่านี่เป็นเมาส์เพลินไม่มีเมาส์เนาะไม่ใช่คนทำงาน <laughs> เป็นคนว่างงานคนหนึ่ง อ่ะแล้วก็มีโต๊ะเนาะเราเอาเมาส์วางบนโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าปกติเนี่ย เราก็จะขยับเมาส์ด้วยการเลื่อนแขน แล้วก็กระดิกข้อมือเล็กน้อยแต่ในคนที่ กางศอกเยอะก็คือเลื่อนตัวเข้ามาชิดหรือ ในคนที่มีหลายจอนะครับเวลาเรากางเมาส์กางมือแล้วก็เลื่อนเมาส์อย่างเงี้ยมันจะเป็นการเลื่อนแบบนี้ ก็คือแบบนี้เนาะตึ๊บตึ๊บเข้าอย่างนี้ ซึ่ง action เข้าข้างในแบบนี้ครับไปเรื่อยๆเนาะทีๆเนี่ย มันใช้กล้ามเนื้อมัดนี้ครับเยอะมาก ซึ่งพอใช้เยอะก็เหมือนเดิมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ overuse พอ overuse มันก็จะเจ็บที่นิ้วโป้งได้ เหมือนเดิมครับแล้วก็ที่ศอกเหมือนกันเนาะเพราะมันบีบเข้า ตรงเนี้ยกล้ามเนื้อศอกบริเวณนี้ครับมันก็จะเริ่มตึงขึ้นได้รวมถึงบริเวณนี้ด้วยเนาะซึ่งพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็คือเจ็บข้อศอกด้านในเนาะอันนี้เป็นด้านนอกเนาะก็คือตรงนี้ ซึ่งพอมันตึงมันเจ็บมันก็เชื่อมถึงกันครับเราก็จะขยับได้ลำบากมากขึ้น ขั้นต่อมาครับอันที่สองการถ่ายแรงต้องฝึกถ่ายแรงให้ดีขึ้น อันแรกแล้วเนาะโดยปกติเหมือนเดิมในเมาส์เราไม่เลื่อนจากข้อมืออย่างเดียวเนาะปกติเราเลื่อนจากศอกด้วยการถ่ายแรงจะดีขึ้นเนี่ยก็คือจัดโต๊ะให้มันถูกก่อน อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องถ่ายแรงไปถึงให้ได้ก็คือไหล่เนาะ สมมุติว่าเรานั่งหลังค่อมแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็กางมือออกแล้วขยับเมาส์อย่างนี้ แล้วก็ยกไหล่ประมาณเนี้ยอ่า ก็ไม่ได้ใช่ไหมการถ่ายแรงก็ไม่ดี ถ้าเราจัดตัวให้นั่งตรงได้เนาะก็คือปรับเก้าอี้ให้สูงขึ้นหรือต่ำลง ปรับโต๊ะปรับหน้าจอเนาะ ไปดูคลิปแรกอีกนึง <laughs> พูดอีกแล้วไปดูคลิปแรกเนาะอืม พอเราปรับตัวให้มันพอดีได้เนี่ยครับพอมันอยู่ใน position ที่ถูกต้องแบบนี้ เราก็จะขยับเมาส์ได้จากทั้งไหล่ ข้อศอกและข้อมือ ไม่ใช่พอนั่งเป็นแบบเนี้ยก็ขยับได้จากข้อมืออย่างเดียว แบบนี้ มันก็จะเจ็บเนาะหรือขยับได้จากศอกอย่างเดียวก็เจ็บศอกอีกเหมือนกัน อีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำกันบ่อยๆก็คือพวกงัดแม็กหรือไม่ก็เย็บแม็กนะครับอันเนี้ยก็ทำให้เจ็บข้อมือกับข้อศอกได้เนาะปกติเนี่ยเวลาเรางัดเรางัดยังไงนะอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเวลาเรามีแม็กติดอยู่อย่างนี้เนาะ ลูกแม็กใช่ไหมติดอยู่กับสันหนังสือแล้วก็งัดงี้ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กอันเนี้ยคือใช้ศอกด้วยเนาะปึ๊บแบบเนี้ย ก็คือใช้ศอกด้วยแต่บางคนงัดแบบนี้ ฮึบ แล้วก็กำแล้วก็กำปั้นก็กระดกขึ้นแบบเนี้ยปั๊บปั๊บซึ่งพอทำไปถี่ๆเนาะแม็กตัวเดียวมันอาจจะไม่เป็นไรอะครับบางทีงัดเป็นร้อยตัวเนาะก็เริ่มเจ็บได้ หรือบางทีมันผิดจังหวะผิดท่ามันก็จะเจ็บข้อมือได้เนาะ ดังนั้นโดยปกตินะครับเวลาทำแบบเนี้ยส่วนมากเนาะหมอจะแนะนำให้มันทำจากกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่กว่าก็คือศอกกับไหล่มากกว่าเนาะก็คือขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ซึ่งโดยปกตินะครับ ไหล่กับศอกมันต้องขยับอยู่แล้วแต่ในคนที่หลังเริ่มค่อมเนี่ยก็จะไม่ค่อยขยับไหล่อันนี้จะเริ่มยากนิดนึงเนาะทำยังไงถึงจะแก้หลังค่อมได้ กลับไปจัดโต๊ะอีกแล้ว แน่นอนครับว่าถ้าเรานั่งอยู่ใน position ค่อมนานๆเนาะกระดูกมันเปลี่ยนรูปนะครับ curve ของหลังเนี่ยมันจะค่อมมากขึ้นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอธิบายเรื่องนี้ด้วยเนาะ ซึ่งเราต้องรักษาให้มันกลับมาคืนเนาะหรือบางคนเนาะ หลังยังไม่ค่อมนะยังไม่ค่อมถาวรแต่ว่านั่งในท่าหลังค่อมตลอดเลย พอต้องงัด ไหล่มันเริ่มขยับไม่ได้เนาะเพราะไหล่มันงุ้มมาข้างหน้ามันก็หมุนไม่ค่อยได้เราก็หมุนแค่ข้อมือกับข้อศอก พองัดแม็กกดแม็กเนี่ยครับหรือว่าใช้กรรไกรเนี่ยหรือบางคนก็อุ้มลูกบิดผ้าอะไรพวกนี้เนาะศอก กับข้อมือก็จะขยับแต่ไหล่ไม่ขยับละเพราะมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็ มันก็เริ่มเจ็บเจ็บได้ทั้งสองที่เนาะเรื่องที่สามนะครับก็คือการออกกำลังกายเพิ่มแรงเนาะโดยปกติเนี่ยนะครับพนักงานออฟฟิศเนี่ยคงไม่ได้ต้องใช้ข้อมือข้อศอกเป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่ได้มีความจำเป็นต้องออกกำลังกายให้มันแข็งแรงมากมายอะไรนะครับ ถ้าเป็นพวกนักกีฬานักเทนนิสอะไรแบบนี้ก็คือต้องเล่นเป็นพิเศษเนาะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ ในพนักงานออฟฟิศทั่วๆไปเนี่ยทำแค่สองข้อแรกเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับตรงนี้เนาะข้อมือด้านนิ้วโป้งกับข้อศอกเนี่ยก็น่าจะไม่เจ็บกันละแต่ในกรณีของคนที่มันเจ็บไปแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะมีการฝ่อของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นเนาะเพราะเราใส่ splint เนาะใส่ตัวดามเอาไว้หรือขยับมันน้อยลงหรือพอมันแค่เจ็บเฉยๆเนี่ยมันก็จะฝ่อเล็กลงเราต้องเล่นมันเพิ่มขึ้นครับให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ การออกกำลังกายนะครับอันแรกเนาะก็คือเล่นศอกกันก่อนแล้วกันเนาะเรียกว่า supinate เนาะ supinate ก็คือการหงายมือนะครับการหงายมือเนี่ย ใช้ข้อศอกเป็นหลักนะครับ อ่ะซึ่งวิธีทำง่ายๆเลยเหมือนเดิมครับเหมือนคลิปที่แล้วที่เราเป็น pronate กันเนาะ เราก็แค่ออกแรงนะครับหงายมือขึ้นโดยมีแรงต้านเนาะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะใช้นะครับก็เหมือนเดิมครับไม้กวาด การหงายมือเนี่ยนะครับเราก่อนอื่นเนาะก็ต้องตั้งศอกชิดตัวก่อนเก้าสิบองศาเนาะจับที่ปลายเนี่ยยากนะถ้ามันยากก็จับที่ใกล้ๆก็ได้เนาะแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาจับที่ปลายดู การหงายมือเนี่ยนะครับโดยปกติเราเริ่มจากการตั้งมือไว้อย่างนี้ก่อนเนาะแขนชิดลำตัวนะครับหาของมารองที่ข้อมือเนาะแล้วก็เปิดออก ฟึบ แล้วก็กลับคืน ถ้ามันเจ็บนะครับถ้ามันทำได้ยากเนี่ยเราก็ทำเป็น action ย้อนกลับเนาะหรือว่าเรียกว่า eccentric เนาะก็คือ ประคองมันไปให้ถึงก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็เอามันกลับมาฟึบแค่นี้ประคองมันไปให้ถึงก่อนเนาะ แล้วก็เอามันกลับมาช้าๆอ่า ในกรณีที่ไม้กวาดเนี่ยเริ่มง่ายแล้วเราอาจจะใช้เป็นดัมเบลหรือเป็น elastic band ก็ได้นะก็เหมือนเดิมครับเล่นหงายมือเนาะก็ศอกมาชิดลำตัวนะครับประมาณนี้เนาะเก้าสิบองศานะครับศอกชิดแล้วก็เปิดมือหงายออกแล้วก็กลับ ข้างนี้ก็จับเอาไว้เนาะเปิดมือหงายออก แล้วก็กลับเปิดมือหงายออกแล้วก็กลับทั้ง action ไปและกลับเนี่ยขอช้าๆนะครับแบบนี้เนาะ ช้าๆไปเรื่อยๆในกรณีของนิ้วโป้งอะนะครับนิ้วโป้งเวลามันเจ็บเนี่ยครับมันทำ action ของการงัดเนาะงัดขึ้นแบบเนี้ยอืม ดังนั้นเวลามันเจ็บแล้วมันฝ่อไปแล้วเราก็ต้องเล่น action ของมันนั่นแหละ อ่ะอันแรกนะครับง่ายๆเนาะ เราก็ แบบมือเปล่าก่อนก็ได้เนาะประคองเอาไว้แล้วก็งัดขึ้นแค่เนี้ย ก็โดนละแค่ได้ขยับก่อนเนาะอันถัดมานะครับอันต่อมานะครับก็ใช้มีน้ำหนักเนาะก็เป็น elastic band ก็ได้เหมือนเดิมจับ elastic band เอาไว้นะครับหาของมารองข้อมือเนาะแล้วก็แค่กระดกข้อมือขึ้นเฉพาะข้อมือเนาะ อันต่อมานะครับก็คือการเล่นนิ้วโป้งแบบเฉพาะนิ้วโป้งเลยเนาะเราสามารถใช้ยางนะครับยางมัดแกงของเรานี่แหละแค่นี้เลย วางมันลงบนโต๊ะเนาะ แล้วก็แค่กางนิ้วโป้งออก กางออก เหมือนเดิมครับเข้าช้า ออกช้า เข้าช้าออกช้า ไปเรื่อยๆเนาะ อันต่อมานะครับเหมือนเดิมเลยใช้ยางมัดแกงของเรานี่แหละหงายมือขึ้นนะครับดึงยางออกไปด้านนอกเนาะให้เกิดแรงต้านหลังจากนั้นบีบเข้า ฟึบ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นนะครับที่เป็น error ง่ายๆนะก็คือพอเราวางมือลงบนโต๊ะเนี่ยแล้วเราบิดอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือไม่โดนนิ้วโป้งเนาะถ้าเราเล่นนิ้วโป้งเราก็ต้องขยับแค่นิ้วโป้งแบบนี้เนาะ อ่า แค่นี้เอง อันสุดท้ายนะครับที่พูดถึงไปเมื่อกี้เนาะก็คือหลังค่อมทำให้ถ่ายแรงไม่ดี ซึ่งไออาการหลังค่อมที่ทำให้ถ่ายแรงไม่ดีเนี่ยครับก็เหมือนเดิมที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือแก้ด้วยการจัดโต๊ะเนาะแต่ในกรณีที่เราหลังค่อมแบบมันติดไปแล้วอะครับแล้ว posture เราก็กลายเป็นคนหลังค่อมไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องไปดันแล้วก็คลายกล้ามเนื้อออกนะครับ อันนี้อาจจะต้องเอ็กซ์ไซส์เราแก้กันนานนิดนึงเนาะ อ๋อ อาจจะต้องใช้เวลาเยอะกันพอสมควรเลยก็อาจจะเป็นหลักประมาณสามอาทิตย์สามเดือนอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้แนะนำให้มาปรึกษามากกว่านะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะถ้าอยากให้ช่วยดูเรื่องออกกำลังกายให้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมเฉพาะบุคคลจริงๆเนาะ ซึ่งนั่นแหละครับถ้าเรามีหลังที่เริ่มค่อมแล้วเนี่ยมันจะเริ่ม ถ่ายแรงไม่ได้แล้วก็นอกจากจะเจ็บศอกเจ็บนิ้วเนี่ยมันก็เจ็บได้อีกทุกส่วนเลยเนาะเอวข้อเท้าเข่า ก็อันเนี้ยนะครับก็ เนื่องจากมันแก้ยากนะพูดอีกรอบหนึ่งไปป้องกันกันดีกว่าเนาะด้วยการจัดโต๊ะส่วนถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยก็ แนะนำนะครับหานักกายภาพหรือว่าติดต่อผมเข้ามาก็ได้เนาะ แต่วันนี้ไปกันดีกว่าเนาะสมพงษ์เนาะ ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย ยันหน้าเราทำไมยันหน้าเราทำไม สวัสดีครับ